โอเคฮะทุกคนมาสวัสดีทุกคนเลยนะวันนี้อยู่ผมรอนอีกแล้ว วันนี้นะทุกคนเราอยู่ใน Minecraft StoneBlock โลกนี้มีแต่หินนั่นเองนะทุกคนซึ่งวันนี้นะทุกคนถามว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรใช่ไหมวันนี้นะฮะเราอยู่ใน Minecraft StoneBlock กับ part ที่เจ็ดนะฮะผมจำได้เลยเออ ถึงแม้ว่าคลิปจะพังไปแต่ก็ทำจำได้นะทุกคน ซึ่งนะทุกคนหลังหลังไม่ใช่ช่วงหลังๆมาเนี่ยนะทุกคนผมมีปัญหากับไมค์โง่ๆตัวนี้มากๆนะผมก็ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีปัญหาอีกหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเดต บ้านโดยประมาณว่าเราทำอะไรไปบ้างนะอย่างแรกก็ผมผมได้เอาเอ่อของตรงนี้ออกไปหมดแล้วนะฮะมาไว้บริเวณตรงนี้นะทุกคนนี่คือของทั้งหมดของเรานะฮะ ก็จริงๆมันก็อยู่ตรงนู้นด้วยแหละนิดนึงนี่นะถูกอยู่ตรงนี้นะฮะก็ก็นิดนิดหน่อยเองนะทุกคนอย่าไปสนใจอะไรกับมันมากเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ผมก็ได้เอาไปไว้ตรงโน้นหมดแล้วนะเพราะว่าเวลาคราฟของอะไรเนี่ยมันก็จะได้ง่ายนะทุกคน โอเคสิ่งต่อมาครับผมก็คือ บริเวณตรงนี้ฮะทุกคนตรงนี้เนี่ยผมเอาไว้เป็นที่ปั๊มลาวานะทุกคนแล้วก็ปั๊มน้ำนะแต่ไม่มีน้ำ <laughs> เวรกรรมละ โอเคแล้วก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกนะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะทุกคนผมเอา texture pack ออกไปแล้วนะเพราะว่า เออมันมืดนะทุกคนทุกคนก็น่าจะเห็นว่ามันมืดมากๆนะผมก็เลยตัดสินใจเอาออกไปนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะผมก็ได้ขุดพื้นที่ไปเพิ่มเติมนะเพราะว่าค้อนอันนี้เนี่ยมันขุดเร็วมากดูดิ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะทุกคนมันพังยากมากๆทุกคนดูดินี่คือห้องทั้งหมดนี้ผมขุดด้วยค้อนอันนี้นะแต่ดูดิมันพังไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะทุกคนก็แบบ เป็นอะไรที่โหดมากๆนะก็ แต่นะทุกคนมีบางอย่างที่ผมแบบรู้สึกทึ่งกับมันมากก็คือไอ้นี่นะทุกคน ผมออกเกมไปแล้วนะแต่มันไม่หายแล้วนะทุกคนคือแบบมันไม่วาร์ปมั่วแล้วจริงๆเนี่ยมันจะวาร์ปมั่วไปหมดเลยนะ จริงๆผมผมเอามุดกำแพงเข้าไปนะทุกคนแล้วผมก็ลองวางดูปรากฏว่ามันวาร์ปนะทุกคนมันวาร์ปไปที่อื่นผมก็เลยตัดสินใจเอองั้นเอามาวางโล่งๆอย่างนี้เลยแล้วกันไม่ต้องมุดกำแพงนะมันวาร์ปมั่วนะทุกคน ก็เป็นความหวังดีจากตัวผมแล้วกันนะว่าอย่าไป อย่าไปวางในที่มืดนะมันจะวาร์ปหนีนะทุกคนโอเคซึ่งถามว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรนะทุกคนวันนี้เนี่ยผมได้หาแร่ Tinker Construct อันนี้มานะทุกคนมันไม่รู้ว่าแร่อะไรมันคือ อะไร Chain Brick ล่ะก็ไม่รู้นะทุกคนเอาเป็นว่ามันเอาไว้ทำอุปกรณ์ Tinker Construct นะทุกคนก็คืออุปกรณ์พวกนี้นั่นเอง โอเคซึ่ง ก่อนอื่นครับผมเราเอาคู่มือนะนี่คือคู่มือนะทุกคนคู่มือของ Tinker Construct มันคือไหนวะ Black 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 เอ่อไม่รู้อะไร มันคืออ่า อะไรอันนี้เหรอ Tinker Construct เอ่อ Space Brick เหรออะไรสักอย่าง อ๋อ ใช่ใช่อันนี้ โอเค มันคือ quest อันนี้นะทุกคน อย่างแรกครับผมเราเอาแร่ดำเนี่ย รวมเข้ากันนะทุกคน เราจะ เราจะไม่สนใจพวกนี้นะทุกคน เรา craft ตามที่ quest บอกเลยดีกว่า มาเราเอาอันนี้มาวางสี่คูณสี่นะทุกคน นี่เราก็จะได้อันนี้มานั่นเองนะทุกคน เราก็เอามาเลย มันวางได้หรือเปล่า อย่าพี่เลน เชื่อกู <laughs> เชื่อผมนะทุกคน โอเค อย่างต่อมาแล้วทุกคนเราก็ต้อง craft เป็น เอ่อ อะไรสักอย่างนะฮะทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมอ่านไม่ออก ดู quest ไปแล้วกันนะทุกคน โอเค ครับอย่างนี้นะทุกคน ก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็ช่างมันก่อนนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยอธิบาย โอเค มาหน้าต่อมานะทุกคนก็เป็น B ก็คือ B คือหญ้าหรือกระจก หญ้าหรือกระจก เดี๋ยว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 หญ้าหรือกระจกผมไม่รู้อะ มันคือหญ้าหรือกระจกอะ กระจกนะทุกคน โอเค ซึ่งกระจกเราก็ต้องใช้ดินนะทุกคน นี่เรามีดิน นี่นี่มีทราย มีทรายไม่ต้องใช้ดิน มีทราย มีทราย เราต้องการสามก้อนนะทุกคน ก็เอามาสามก้อน แล้วเราก็ต้องการ furnace นะทุกคน นี่ furnace อยู่นี่ โอเค ต้องการ furnace หนึ่งอัน แล้วก็ เออ ป้ายนะ เอาป้ายมาเผา <laughs> ใช่แล้ว ประหยัดงบประมาณ เราต้องเอาป้ายมาเผาเพื่อประหยัดงบประมาณนะทุกคน โอเค มา ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป แล้วก็รอฮะทุกคน เพื่อเป็นการประหยัดเวลา ป้ายไม่น่าพอ เดี๋ยวแป๊บนึง ป้ายไม่น่าพอ เราเอาอะไรไปปิ้งเพิ่มดีฮะ เออ ไม้แล้วกันนะทุกคน เออ เอาเป็น slab slab ใช่ใช่ เอาเอา ไม่ได้วาง โอ้ เผาตั้งห้า นี่ เอา เออ เผาไม่ได้ โอเค ซึ่งเดี๋ยวเราก็น่าจะต้องรอนะทุกคน ก็โอเค เพื่อเป็นการประหยัดเวลา ไม่ต้องดีดนิ้วละ รอไปอีกนิดเดียวนั่นนั่นนี่มันนิดเดียวทุกคน มันนิดเดียวเอง มันนิดเดียว โอเค เรียบร้อย มาครับทุกคน เรามา craft ตามที่ quest บอก quest บอกเอาไว้ว่านะทุกคน ผมจำได้ ครับอย่างนี้นะทุกคน ไม่ใช่ ครับนี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็เอากระจกนะทุกคนไปวางตรงกลาง อย่างนี้นะฮะ ต้องกระดกลิ้นแบบรัชโยด้วยนะ ตรงกลาง โอเค quest ต่อมาทุกคน quest ต่อมาก็คืออันนี้ทุกคน มันต้องใช้ เอ่อ B คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว B คืออะไร B คืออีหยังวะนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง เอ่อ B คืออันนี้อ่ะ หรือว่าอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอ่อ ถ้ามันมีภาษาไทยนี่มันจะยอดเยี่ยมมากเลย อันนี้คือ อันนี้คือ เชนอะไรสักอย่างเอาเป็นว่าช่างมัน อันนี้คือ brick อันนี้คือแทง อันนี้คือ เอ่อไม่รู้อะไร อันนี้คือ brick ที่มันเป็นแบบ เป็น brick แบบอิฐแบบเรียบเรียบร้อยแล้วอะ ซึ่งเราต้องใช้อันแรกก็คือ A นะทุกคน A เราต้องใช้เป็น เส้น brick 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 อันนี้เหรอ เอ่อน่าจะน่าจะใช่ใช่ น่าจะอันเมื่อกี้แหละนะทุกคนเราต้องใช้ สี่นะทุกคนสี่ใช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 ่ เราต้องใช้สี่โอเคงั้นมันไม่เป็นไรมันครับง่าย สอง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ สาม แบบนี้นะทุกคน โอเคพอหรือเปล่าพอหรือเปล่ามาดูกัน เราต้องใช้สี่โอเค D คืออะไร D คือแท้งนะทุกคนเราต้องใช้แท้งสามซึ่งเราต้องปิ้งกระจกเพิ่ม สามใช่ไหมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่แน่ใจไม่แน่ใจ เอ่อสามเรามีอยู่แล้วหนึ่งเพราะฉะนั้น เก็บไปนะทุกคน หนึ่งสองสามโอเคประมาณนี้ แล้วเราก็ยัดใส่ furnace เข้าไปเลยซึ่งมันไม่พอแน่นอนนะทุกคน เราก็ต้องใช้เอ่อเราเอาอะไรมาปิ้งดีอะ ที่มันแบบไม่เปลืองงบประมาณอะเพราะว่าเราขี้เกียจปลูกต้นไม้เยอะขนาดนั้นอ๋ออ๋อนี้แล้วกัน เออแล้วทำไมเราไม่เอาลาวา ใช่ ใช่ทำไมทำไม ทำไมเราถึงไม่เอาลาวางั้นเราเอาลาวาแล้วกันนะทุกคน คือลาวาเราก็มีเยอะแยะทำไมเราไม่ใช้ลาวา เอาปะโดเอ้ย มาวางเลยอืมเดี๋ยวเราไปเอาลาวาเอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเชี่ยอย่ามารักกันเลยอย่ามารักกันเลยอย่ามารัก ไม่ต้องเอ้ยไม่ต้องรักไม่ต้อง บ้านผม <laughs> บ้านตรู โอ้ monster เกิดเดี๋ยวเดี๋ยวต้องวางท็อตต้องวางท็อตแล้วทุกคน ไม่ต้องมารักไม่ต้องมาดีไม่ต้องมาแคร์กับฉันเอาแล้วดาบผมหายไปไหน ผมโยนดาบทิ้งผมจำได้เอาดาบผมหายเอาเวรกรรมแล้วดาบผมหาย งั้นใช้ขวานไปก่อนแล้วกันดาบผมหาย เออ monster เวนเอ้ยน่าจะมาจากตรงนี้นะทุกคนวางท็อต โอเค ขนาดวางท็อตมั่วแล้วมันยังเกิดอีกโอ้ ผมต้องการอะไรละใช่ลาวา ลาวาโอแม่เจ้าจอดลาวา หวำเอาไม่เข้าหวำ หวำโอเคแล้วเรามี cobblestone ไหม นี่ไงได้มาจาก creeper เมื่อกี้ โอ้โอเคเดี๋ยวเราไป เอ่อไปปิ้ง จกกระจกกันต่อนะทุกคนกระจวกกระจวก เอ่อไม่จำเป็นละ โอเคแล้วเรามาครับไอ้นี่กันเลยนะทุกคน เป็นหนึ่งสองสามไม่ใช่แค่สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคประมาณนี้นะทุกคน กระจกละกระจกอ๋อ ยังไม่เอากระจกมาเอเวน โอเคมาครับกันต่อ หนึ่งสอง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 โอเคประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคแล้วเราก็ครับมาเลย เออแล้วเราก็ อันที่ C นะทุกคน C ก็คือ คอปรอนอะไรสักอย่างคอปรอนคอปรอน คอปรอนอะไรคือคอปรอนวะ อันนี้อ่ะไม่ใช่อันนี้อ่ะอันนี้ไม่ใช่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  เอ่อคอปรอนคอปรอนคอปรอน มันคืออีหยังวะเดี๋ยวแป๊บนึง งั้นข้ามไปก่อน เอ่อ B B คือ C ตัว C เยอะๆตัว C เยอะๆน่าจะอันนี้นะทุกคนอันนี้ใช่แล้วอันนี้ เอ่อคอปรอนคอปรอน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคอปรอน เอ่อเราใช้อันนั้นแค่หนึ่งอันนะทุกคนแล้วก็คอปรอนหนึ่งอัน <laughs> คือผมขอโทษที่ต้องเรียกอย่างนั้นนะคือกูไม่รู้ <laughs> คอปรอนเหรอคอปรอน เอ่อผมว่าหลายคนน่าจะอยากจะฆ่าผมแน่นอนเพราะว่าผมเรียกผิด เอ่อคอป อะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะผมขอหาก่อนแป๊บนึงนะทุกคนเพื่อเป็นการประหยัดเวลาตัดไปเลยนะ อ้าวไอเวนเดี๋ยวนะ เอาเมื่อกี้ผมออกเกมไปดูว่าคอปรอนคืออะไรแล้วกูก็ตาย creeper อีกแล้ว กูเกลียดมึง <laughs> กูเกลียดมึง creeper เออเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้อะไรวะเนี่ยออกไปแค่แป๊บเดียวเองออก ออกเกมไปแค่แป๊บเดียวเองทุกคน แล้วผมก็ตายไปแล้วในท็อตอันไหนท็อต รีบๆดีเดี๋ยวกล่องด้านบนเนี่ยมีโอ้ อะไรวะออกเกมแค่แป๊บเดียวเอง ตายไปแล้ว <laughs> คือคือเมื่อกี้ผมออกเกมไปเพื่อลองไมค์อ่ะทุกคน ว่าแบบมันใช้ได้ <laughs> คือผมไม่อยากให้ไมค์มันช็อตอะผมก็เลยออกไปดู ปรากฏว่าเข้ามาปุ๊บตายนะทุกคน <laughs> อย่างแย่เลย โอเคเดี๋ยว เดี๋ยว คือ monster มันเกิดเยอะมากเลย พอห้องใหญ่ปุ๊บ monster ก็เกิดเยอะนะทุกคนปักท็อตไปแล้วกัน ปักท็อตให้เยอะเลย น่าจะเกิดมาจากตรงนี้นะ เออเอาปักท็อตเอาปักเอาเอาตรงไหนไม่มีปักเอาปักเอาปักเอาปัก อ่ะอ่ะอ่ะไม่พอใช่ไหมปัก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  โดน creeper ระเบิดใส่บ้านปัก ตรงนี้น่าจะสว่างพอ ปักปักอ่ะไม่พอใช่ไหมปัก ปักครับปัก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 อ่ะอ่ะถ้ามึงเกิดอีกผมจะฆ่ามึงนะ ถ้าเกิดอีกจะฆ่าเนี่ย อ๋ออะไรอยู่ เอ่อ pickaxe ผม นี่ไง pickaxe ผม ของผมหล่นหมดเลยดูดี คือแบบ <laughs> คืออัดไม่ทันจริงๆตอนตายเมื่อกี้ โอเคมาผมรู้แล้วว่า cobblestone คืออะไรมันคือ มันคือไอ้นี่นะทุกคนมันคืออ่าอะไรนะ มันคือ ที่ไอ้นี่อ่ะนี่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 เอาเอาเหล็กไม่พอเวรกรรมแล้วผมมีเหล็กนะ นี่นี่นี่มีมี มีอยู่นิดหน่อยนะทุกคน โอเคงั้นเรามา craft cobblestone เออผมว่าคุณผู้ชมต้องด่าผมแน่เลยว่าแบบอ่านไม่ออกแกนี่โง่จริงๆขอโทษ โอเค ปิ้งไปเลย ไม่ต้องเสียดายลาวานะทุกคน ลาวามัน มันไอ้นี่เร็วมากนะทุกคน มันไม่เป็นไร เออ ผมจะทำอะไรแล้ว ใช่ คือผมไม่อยากให้ลาวามันเปลือง ไม่ใช่ ผมไม่อยากให้มันไอ้นี่มัน มันเสียเชื้อเพลิงไปอะ โอเค เราได้เหล็กมาแล้ว พอหรือเปล่า พอบรอน นี่นี่นี่ ไอ้นี่นะทุกคน มันคือไม่รู้ เอาเป็นว่าที่ เอา วางทำไม โอเค โอเค เราได้เหล็กมาแล้วนะทุกคน ก็ปิ้ง cobblestone ไปนะ เพราะว่าเราบางทีเราก็ต้องเอามาซ่อมบ้านนะทุกคนนะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามา craft กันเลยนะ เป็น Tinker Construct นะทุกคน เดี๋ยว quest มัน craft ไง เอา quest มาดูดิ มัน craft ไง Tinker Construct นะทุกคน D เอ่อ โอเค ผมจำได้แล้ว มา ผมจำได้แล้วทุกคน ไอ้นี่นะทุกคน วางตรงนี้ ตรงนี้ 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 แล้วก็อันนี้นะทุกคน ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ด้านหลังเป็นแท้งนะทุกคน อย่างนี้ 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 แล้วก็ไอ้ cobblestone นะทุกคน วางตรงนี้ นี่ทุกคน เราได้มาแล้ว เออเดี๋ยว อะไร อีกูตกใจ <laughs> ตกใจ นึกว่าซอมบี้ไอ้โดเว้ย นี่นะทุกคน เราได้ quest มา เดี๋ยวขอเก็บของที่รกตัวเราไปก่อนนะทุกคน อันนี้รก รก อันนี้ก็รก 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 รก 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 เออ เราเลี้ยงหมาได้ด้วยนะทุกคน ก็เอาไว้ค่อยเลี้ยงนะทุกคน เอ่อ อันนี้เป็น quest เดิมนะทุกคน ก็ไว้นั่นก่อน เอาไว้ก่อนนะทุกคน quest furnace เนี่ย คืออันนี้เราทำเสร็จแล้วนะ quest นี้นะ เก็บไปนะทุกคน มี quest ใหม่ เอา ไม่ใช่จะเก็บ มี quest ใหม่มาสอง quest นะทุกคน ก็เป็น quest เอ่อ ในส่วนของพวกน่าจะเป็นพวก เอ่อ วิธีการใช้นะทุกคน ซึ่ง เอ่อ ไว้ก่อนนะทุกคน อันนี้ก็เป็นวิธีการ craft ซึ่งมันต้อง craft ของเพิ่มเติมนะทุกคน ก็โอเค เดี๋ยวเรามาวางไอ้นี่กันเลยดีกว่า ผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะทุกคน ซึ่งมันต้องมีแบบระยะนิดนึงนะทุกคน ผมว่าอันนี้ไม่น่าจะใช่ นี่ ได้ name tag มาด้วยนะทุกคน ซึ่งเราสามารถปั๊ม name tag ได้ทุกคนรู้หรือเปล่า นี่มันต้องการระยะนะทุกคน ซึ่งระยะนี้ไม่ได้ มันหันด้านผิด เออเราต้องนี่ เราจะได้เดินไปด้านอื่นด้วย อ่ะ เห็นปะเราปั๊ม name tag ได้ทุกคน <laughs> งั้นเราจะปั๊ม name tag ไปก่อนแล้วกันนะทุกคน เราปั๊ม name tag เยอะๆเลย <laughs> ขี้โกงระดับพระเจ้าเลย คือขอปั๊ม name tag แป๊บนึง ผมว่า name tag น่าจะจำเป็นนะทุกคน คือแบบบางครั้งเราอาจจะทำแบบฟาร์มเหล็กอะไรประมาณนี้ มันก็น่าจะจำเป็น เพราะฉะนั้นก็ปั๊มไปนะทุกคน <laughs> อย่าพูดมากเลยปะ โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน แล้วก็วางตรงนี้นะทุกคน มันหันด้านผิดนะผมไม่ชอบเลย มันหันด้านผิดอ่ะ หรือว่ามันหันได้แค่ด้านเดียวเราถ้ามันหันได้แค่ด้านเดียวงั้นเราไป ทำตรงนี้แล้วกันนะทุกคน ตรงนี้อ่ะ เอาตรงนี้เลยนะอืม คือมันหันได้แค่ด้านเดียว ผมก็เลยแบบต้องมาทำตรงนี้ เอ่อ ไหนลองวางดู ขุดก่อน เอ่อ ตรงนี้ ตรงนี้นะทุกคน โอเค มันต้องการระยะ ซึ่ง ตรงนี้ไม่ผ่านนะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันระยะมันไม่ได้นะทุกคน เอ่อ คือเราต้องเดินไปด้านข้างด้วยไง เออ เข้าใจบ้างนะทุกคน โอเค โอเค แบบนี้ได้นะทุกคน ซึ่งเราก็ต้องใช้ค้อนเทพเจ้าของเรานะทุกคน เอ่อ โพ่งเข้าไปหนึ่งที โพ่งเข้าไปอีกที โพ่งที เอ่อ โพ่งอีกที โพ่งอีกทีหนึ่ง เอา โพ่ง ชีตังเมโป้งรวย ยังไม่หมดเหรอวะ โป้งรวย โอเค พอละ เอ่อ อันนี้ก็ด้วยโป้งรวย โป้ง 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 โอเค ประมาณนี้นะทุกคน โป้งอีกหนึ่งที ทะลุ ว่าแล้ว ว่าแล้ว ทะลุ ทะลุ ช่างแม่ง ช่างแม่ง ช่างมัน เออ เดี๋ยวผมก็อุดเองแหละนะทุกคน เดี๋ยวผมค่อยอุด คือมันอุดได้ไง มันอุดแบบตรงนี้ได้ แต่ผมจะเอาสโตนอุดนะทุกคน ซึ่ง ยังไงต่อครับคุณพี่ ยังไงต่อ ยังไงต่อ คุณพี่ฮะ ยังไงต่อครับคุณพี่ มันมีวิธีอะแต่ผม เวรกรรมละ คือมัน มันยังไงต่อ อย่างเงี้ย เอ้า กูว่าแล้ว ยังไงต่อ เอา ทอด ทอดบัง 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 วางด้านนอก เอ่อ ผมว่านะทุกคน <laughs> กูไม่รู้ กูไม่รู้ทุกคนรู้ป่ะ คือผมว่ามันน่าจะต้องใช้บลิกไงทุกคนวางให้มันแบบ คือทุกคนเข้าใจไหมมันน่าจะต้องแบบมีสูตรวางแบบ สมมุติว่าแบบเอาอิฐวางด้านข้าง เอาเอ่อแท้งน้ำวางตรงนี้อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันน่าจะต้องใช้ของพวกนั้นนะทุกคน ซึ่งนะทุกคนคลิปนี้มันนานมากๆแล้วนะ ช่วงนี้มือถือผมตัดต่อไม่ค่อยไหวแล้วนะทุกคนก็โอเค เป็นยังไงกันบ้างนะทุกคน ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาสร้าง Tinker Construct แบบแบบเสร็จสมบูรณ์นะ อันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ก็โอเคแล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน Bye see you again หวังว่าไม่จะไม่ช็อตไอเวน